ค่ะนกอค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่
ดีค่
สวัสดีค่ะนาโก
ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามฝันต่องวดของนกอเนาะค่ะนกอนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชมรอบว่างหันนกอก็ให้503แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ 30
3003ค่ะท่านผู้ชม
3003
ก็ แตกค่ะ แตก03เนาะค่ะเนาะรอบนี้นกอเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของนกอนี่สิเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ นกอฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าตัวเจ้าของนั่นมันมาจากเพื่อนยังว่า
ค่ะ
มาจากเพื่อนได้หาบมากับแม่ใหญ่สองคน แม่ใหญ่กับแม่ใหญ่เจ้าของอยู่เพื่อนนะสมือก็ยังอยู่นะ
อืม ค่ะ
หาบกระต้าหาบกระบุงหาบหยังกระพายมา เอามาเมืองสวนเจ้าของ มาเมืองสวนเจ้าของจะปลูกมะม่วงไว้นั่น ในชายหาดมัน
อืม
ยังมาเบิ่งมันมีกกใหม่กกหยังมันห่อห่มอยู่เนาะ ในชายหาดน่ะเป็นน้ำทะเลเด้หาด
ค่ะ อืม
ทะเลเด้
เป็นหาดทะเลทรายบ่ค่ะ
หาดทะเลทรายโขงในทราย
อืม
แล้วเขาแล้วก็ย่างเขาไปเบิ่งบัดนี้
ค่ะ
เห็นมะม่วงหน่วยหน่วยหนึ่งกับมะแตงกิ่งหน่วยหนึ่งได้สองหน่วย
ค่ะ
เบิ่งแล้วก็ย่างออกมาหุ้ยมะแตงก็ออกหน่วยตัวนี้ว่ะบัดนี้ก็ย่างออกมาเห็นผู้บ่าวเล่นน้ำทะเลอยู่
อืม
คนสองคนน่ะผู้หนึ่ง เล่นน้ำทะเลอยู่แต่ก็ไม่ได้ติดใจที่ว่ากับผู้บ่าวดอกนะไม่ได้มักได้หยังดอก
ค่ะ
แต่เห็นผู้บ่าวเล่นน้ำทะเลก็เลยย่างมา มานำกันกับแม่ใหญ่สองคนหาบกระตาหาบหยังจ้ะว่าสิไปเลาะไปสิไปพูนไปหากินหาหยังน่ะ
อืม
ย่างเข้าไปมันเป็นป่าเนาะเป็นป่าทงไฮทงหน้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ย่างเข้าไปแบบนี้
ค่ะ
ย่างเข้าไปแล้วก็เห็นร้านเป็นเพื่อนบัดนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวบัดนี้เป็นปลูกเป็นขายของขายหยังขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวนำ
ตัวขายก๋วยเตี๋ยวในป่าในทงไฮทงหน้าเป็นเพื่อนคนเลยเด้
อืม อืม ค่ะ
มีแต่เพื่อนคน
ค่ะ
ก็ปลูกเพื่อนอยู่น้ำป่ามันทงไฮทงหน้าน่ะ มันเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็เป็นนางกินก๋วยเตี๋ยวน้ำพื้น
ค่ะ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวสามคนไม่ใหญ่น่ะสองคนเนาะไม่ใหญ่เจ้าของเนาะ
ค่ะ
ตัวของกับคนหนึ่งยังกินก๋วยเตี๋ยวสาม แม่ใหญ่ก็ให้ก๋วยเตี๋ยวกับผู้ชายน่ะคนหนึ่ง แม่ใหญ่กับผมไปสามกินก๋วยเตี๋ยวกินลืมเพิ่นลูกหนี้ไปตั้งใดบ่นี่เพิ่นหนี้จาก
อืม
หรือเพิ่นย่างขาหรือจังใดย่างไปก่อนเพิ่นสิเมื่อเฮือนมันทำนะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้โต๊ะเจ้าของกินแล้วเงยหน้าขึ้นบ่เห็นตกใจคือใส่ช่องย่านคือใส่แล่นหาพอเพิ่นไปทางพุ่นบ่เพิ่นไปหาทางพุ่นบ่ก็แล่นไปห้องสูดเฮือนสูดไป
อืม
บ่เห็นโชคหน้าเอาหน้าไปเบิ่งข้างในห้องเห็นมีไฟยาวออกมามีผู้บ่าว ผู้บ่าวสองคนย่างมาแล่นที่นี่มาลัดไว้บาดนี้โต๊ะเจ้าของก็สิหาทางออกกลางแล่นกลับไปกลับมาอยู่จะมองกลางเป็นโต๊ะโต๊ะย่างสามสี่ก็โต๊ะเฮ็ดกับโต๊ะว่างกับเขาเนาะ
ค่ะ
โต๊ะที่เขาสมอันนี้งานศพกันกินข้าวแบบนั้น
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ ค่ะโต๊ะยาวเนาะ
แม่โต๊ะยาวแต่ว่าโต๊ะยาวซ้ำนี่นะโต๊ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ย่างเพิ่นก็มาลัด ไปทางพี่ก็ลัดทางพี่ไปทางพี่ก็ลัดทางพี่ตัวเจ้าของกลับไปกลับมาย่านนี่โอ๊ยประธานเรื่องคนนี้จ่าข่อยแล้วว่าข่อยคำข่อยย่านเขาว่าย่านผีได้เขาว่า
ค่ะ ค่ะ
ข่อยย่านคิดนะแต่มันก็บ่ได้เว้านะบ่ได้หอบผีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้คนมาลัดนี่ก็สองเด้
ค่ะ
สองคน
สองเนาะ
นี่ก็ผู้หนึ่งคนหนูกับข่อยนี่ก็ผู้หนึ่ง
ค่ะ เป็นสาม
ค่ะ
เป็นสาม
เนาะ ค่ะ
มันนี่ก็สามแล่นมันแล่นออกมาวิทย์บานี่ฮอดแล่นไปน้ำกลนแบบแม่ใหญ่ฮอดแม่ใหญ่
เห็นบ่เห็น
เห็นมาเห็นติ
เห็นพอดีเนาะ
เห็นพอดี
ค่ะ
มันนี่ก็สิแปลเนาะ
ค่ะ
มักโม่นี่มักโม่นี่กับมักแตงกิ่งสองเด้
สองสองลูก
ค่ะ
แม่น
เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สอง
ค่ะสอง
คัน ผู้บ่าวนี่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มันมานำกันนี่สามสามเด้
ค่ะ
ค่ะ
สามคนสี่สามคนนี่มักโม่ก็เป็นสองเป็นมันสิเป็นสองผู้ชายก็หนึ่ง
ค่ะ
มันเหมือนคนกับสามมันจะเป็นสามสามเด้ไป
อืม
สามสาม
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 อืมสามสาม
ค่ะ สามสาม
แม่นมานี่ถ้วยมานี่ก๋วยเตี๋ยวนี่สามถ้วย
อืมก๋วยเตี๋ยวกับสาม
คน คนทั้งหมดสี่คนกับร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ก็สิแปลแบบนี้ก็ได้คือกันเด้เป็นเลขคือกัน
ค่ะ
ค่ะ แปลว่าจังได
สี่สาม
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 แม่นคนกินกับสามคือกัน
ค่ะ
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวกับสามคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็สิเป็นสามสาม
สามสามกับ
อืม
เออ
สี่สามก็ได้เนาะค่ะ
สี่
ค่ะ
เนาะ
สามกับสามสาม
ค่ะ
ค่ะ
มานี่คนสองคนนั่นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่ง
อื ม ค่ะ
แม่เป็นเพื่อนเนี่ยเป็นบ้านเพื่อนนี่ก็หาเด้
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนในปัญหาคนนี่ก็เป็นหาก็ได้คือกันเด้
ค่ะ
อืม
ก็สิเป็นฉันแปลเป็นกะที่สามนี่ห้าห้าสองห้าสาม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนหาหมดแต่เพื่อนผู้บาน้ำทะเลกับผู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคนนี่ผู้หนึ่งก็คันสิแปลอีกทีหนึ่งมักโม่นี่ก็เป็นสี่เด้
ค่ะ ค่ะ
40เออ
40ก็ได้เนาะ
40แม่น
ค่ะ
สามตัวเลยนะกอ
สามตัว
ค่ะ
มันคือจะบอกกับสามตัวแต่
มี
บ่จักเนาะค่ะเนาะ
สามตัวมันจะเป็นตัว
เท่าไหร่
สี่สามเนาะสี่สามมือมันเป็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวสามเนาะ
นักก็ร่องแปรสามตู
สาม
สาม
ได้
ตัว
ตัวมันจะเป็น
ตัวไหนค่ะ
คิดเบิ่งว่า
ตัวอะไร
เออแล้วก็คิด
บักโมนี่ก็สองแต่ว่าบักโมหน่วยกลม
บะโม่สอง หน่วยกลม
มันก็สิเป็น
ๆกับบักแตงนี่ก็
ๆบักแตง
อืมมัน
เป็นจั่งใดน่ะกอแปลเบิ่งบักแตงโม
เป็นศูนย์
เป็น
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 ศูนย์เนาะ
ศูนย์
ศูนย์ทีละ
ค่ะเนาะ ค่ะ
คือสุเทือคือว่าหันกับ30เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กระบุงเห็นกระบุงใหญ่พญสีนางหันหลังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ยืนหันหลังเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คนกับสามคนกับเก่งขนาดเนาะ
แม่นค่ะ
เอา 30
ค่ะ
เอ
ยังจะเก่งคักแท้
ยังเข่าเนาะ
อ
เนาะ
ยังเข้า
ค่ะ
ยังคนยังจะเก่งปันว่าหูปันว่าเห็นเนาะ
เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนธรรมดาไปยืนเนาะ
แปล แปลเก่งเนาะ
ค่ะค่ะ
มันยิ่งขึ้นข่อยไปยืน
นกรนี่เป็นคนแปลเลข
แม่นค่ะ
เนาะ
เก่งค่ะ
เออ
ค่ะ
ข่อยไปยืนอยู่คนละข้างทางพี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันนี่ผู้บ่าวก็ย่างมาอยู่ทางพี่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
พญสีนี่ก็เก่งอยู่แล้วเขาก็เป็นผีเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็เป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่แล้วมันยังว่ามันออกว่ากระบุงหางกับศูนย์คือกัน
กะศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันนี่ฝันว่า 30ว่าแปลออกเนาะ
ค่ะ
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 ค่ะบัด
มันออก30อีหลีเนาะ
เป๊ะๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป๊ะๆนี่แหละเต็ม
แต่ว่างวดนี้อยากได้สามตัวนำละโก
ๆนี่สามตัวตัวใด
ค่ะอยากได้สามตัว
มีศูนย์บ่น่ะกองวด
มันสิ40ติล่ะ
40
40
แม่น
หยัง
40หยังเอาอีกตัวหนึ่งอยากได้สามตัว
40ก็13ติล่ะก็คนสามคนกับหนึ่งตัวแลนน่ะสามคนกับหนึ่งมันบ่มีมันเป็น 30เนาะ
130
เป็นเป็นเท่าใด
แม่น 130
โอ้
หนึ่ง
แม่นบ่จ้ะว่า
130
ศูนย์หรือว่าสิเอา031จังซี่ก็ได้เนาะหรือกลับกันจังซี่เนาะ
แม่นจังนี้ก็ได้เอา 130
อา
เนาะ 130เนาะ
130เนาะ
ค่ะ
เออใส่ไปเลย
อืม
ค่ะ
สามตัวนั่นล่ะแม่น
นกอเพิ่นก็เป็นผู้แปลเลขแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะแปลออกมาฟังแล้วก็สิบ่คือปานใดแต่ว่าเลขก็ออกมาถูกตรงทุกงวดเนาะนกอเนาะ
เออ แม่น ออกมาทุกงวดเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
เพิ่นเป็นคนแปลเลขบ่
ได้ทุกงวดเด้อเนาะ
ค่ะ
คือหมู่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
คันเพิ่นแปลยาม
ที่จริงเพิ่นก็แปล
แม่น
ใดนี่ก็เข้าเป๊ะๆเลย
ไปตามเรื่องเพิ่น
ค่ะ
เนาะ
ค่ะไผแปลให้เพิ่นก็บ่เอา
ค่ะ
เออแปล
ค่ะ
เพิ่นสิแปล
เอง
ค่ะบัดนี้
เองค่ะ
ในตัวเลขที่นกอแปลมานี่นกอมักตัวใดแรงกว่าหมู่
เอา33กับ40หรือ12
อื
12 เนาะ
ม
33 40 กับ12
4 เออ12นี่ชัดเจนอยู่
โอ
12นี่
้
มักแห้งแม่นบ่
มากเตี้ยก็ชัดเจน
มัก 12แล้วก็33แล้วก็ 40
12 เออ
ค่ะ
อืม
ชัดเจนว่าใจเพิ่นชัดเจนก็ไปแปลเอาเด้อ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ก็เลยตัวส
ค่ะ
ะ
องก็เลยฮูเมื่อลูกขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออก็ไปลองทำนายเมืองโต43ก็ดีคือกันเด้ค่ะค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของนก
แม่นที่แล้วก็ดีคือกัน
กมีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
อ่า
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของนกอค่ะ13033 4340ค่ะ125253เนาะค่ะเนาะตัวเลขที่นกอเพิ่นเน้นๆเลยก็คือ334012ค่ะประจำงวดวันที่16มีนาคม2567ค่ะท่านผู้ชมตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ